ผมจะจัดคลาสพิเศษสำหรับนักเรียนบดินทร์เดชานะครับ จุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับ นี่ผมเปิดแล้วนะครับ สถาบันกัดไม่ปล่อยนะครับ สอนขายของออนไลน์ให้ครบวงจรเลยต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ ผมมามาเปิดอยู่ที่ตรงข้ามโรงเรียนบดินทร์เดชาสองนะครับ นักเรียนกำลังเลิกเรียนเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ สถาบันนี้นะครับจะเอาไว้สำหรับสอน TikTok นะครับ สอน Facebook สอนไลน์สอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์เลย ผมจะจัดคลาสพิเศษสำหรับนักเรียนบดินทร์เดชานะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเร็วๆนี้จะเป็นยังไงนะนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยนะฮะเปิดเข้ามานี่โอ้โหป้ายกัดไม่ปล่อยสถาบันสอนขายของออนไลน์ จุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับ ที่ใครมาถึงสถาบันต้องมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีฉากไลฟ์สดเนี่ยแปดฉาก สามารถเข้ามาไลฟ์สดได้นี่เดินเข้าไปนี่เดินนี่สามารถมาไลฟ์สดตรงนี้ก็ได้นะครับ เข้ามานะครับห้องประชุมเนี่ยเพียบเลยแล้วมีห้องไลฟ์สดด้วย และห้องไลฟ์สดที่ห้องนี้นะครับ ห้องสตูดิโอนะครับ ใครที่แบบอยากจะไลฟ์สดนะครับ ใครอยากจะมาถ่ายรูปถ่ายทำอะไรห้องนี้สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลย ห้องนี้นะครับ เป็นห้องเรียนนะครับเป็นห้องเรียนจุได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ที่นั่งนะครับ เอาไว้สำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ เพื่อมาเรียนการขายของออนไลน์ ทุกแพลตฟอร์ม อยากได้แพลตฟอร์มไหน คอมเมนต์กันมาเลยนะครับสถาบันกัดไม่ปล่อยสอนขายของออนไลน์ ครบวงจรที่นี่ที่เดียวนะครับ